อยู่กับเขาเขาก็ดีดีดี อยู่กับฉันฉันก็ดีดีดี อยู่กับเขา
พ่อสร้างหนูมาจนสมบูรณ์พร้อมครบถ้วน หนูไม่มีความจำเป็นต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับความทุกข์ความลำบากเพราะต้องเอาชีวิตหนูไปแขวนอยู่กับมนุษย์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชาย
แต่พ่อก็เป็นผู้ชายนี่คะ แล้วพ่อก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วพ่อก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขด้วย
เพราะพ่อเป็นผู้ชายสิพ่อถึงเข้าใจผู้ชายดีไง ผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเสมอในการแต่งงาน ผู้ชายไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบนี่
พิมก็เห็นแม่มีความสุขนี่คะ
ก็แม่เขาไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไง แล้วแม่เขาไม่ได้สมบูรณ์พร้อมเหมือนอย่างหนูนี่ ก่อนหนูจะเกิดนะ ชีวิตแม่เขาลำบากมากนะ จงรัก เล่าให้ลูกฟังสิ ออกจากปากเธอลูกจะได้แน่ใจไงมันดีกว่าออกจากปากฉัน
ครอบครัวของแม่ ลำบากมาก แม่เป็นคนที่ยากจน เคราะห์ดี แม่ได้มีโอกาส ได้มาเรียนเสริมสวยในกรุงเทพ แม่อยู่ในร้านเสริมสวย แม่ได้มีโอกาสมาเจอคุณพ่อ คุณพ่อท่านเมตตา แล้วก็อุปการะแม่ จนแม่ท้อง คุณพ่อจึงได้จดทะเบียนสมรสกับคุณแม่ คุณย่าของลูก ท่านไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงขนาดเป็นลม จนเป็นอัมพาต แม่เสียใจเป็นอย่างมาก แม่ก็พยายามดูแลคุณย่าเป็นอย่างดี จนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะลูก
มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก มันเป็นกรรมของแม่ฉันเอง เธอทำหน้าที่ภรรยาของฉันได้ดีที่สุดแล้วจงรัก เห็นไหมลูก แม่เขาต้องมีชีวิตอยู่อย่างกดดันและลำบากมาก จากย่าของหนู แล้วกับผู้หญิงที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของพ่อเนี่ย พ่อรักหนูมากนะ พ่อไม่อยากให้หนูต้องมาลำบากกับชีวิตการแต่งงานเลยอ่ะ เอาคำพูดพ่อไปคิดดูให้ดีๆลูก แล้วหนูก็ตัดสินใจเองเรื่องชวันก็แล้วกัน
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ครับ
คะ
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรบอกผมได้นะ
คุณคิดว่า คุณจะรักพิมพ์อีกนานแค่ไหนคะ
ทำไมถึงถามอย่างนั้นน่ะ
พิมพ์ไม่สบายใจค่ะ พิมพ์กลัวผิดหวัง พิมพ์กลัวว่า พิมพ์จะต้องเสียคุณไป
ผมไปทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวผมหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเลยค่ะ ยิ่งคุณทำให้พิมพ์มั่นใจเท่าไหร่ พิมพ์ก็ยิ่งกลัวว่าพิมพ์จะเสียใจมากขึ้นเท่านั้น
แล้วถ้าอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมรับฟังทุกอย่างนะ พิมพ์บอกกับผมได้
คุณพ่อไม่อยากให้พิมพ์คบกับคุณ
ทำไมล่ะ
ท่านไม่เชื่อค่ะ ว่าผู้ชายจะรักกับผู้หญิงโดยไม่หวังอะไร อยู่กันไปก็มีแต่ความทุกข์ คุณพ่อไม่อยากให้พิมพ์เสียใจ คุณพ่อก็เลย ไม่อยากให้พิมพ์แต่งงาน
ผมว่า ท่านคงยังไม่มั่นใจในตัวผมมั้ง แต่ผมรับรองนะ ว่าผมมันจะดูแลพิมพ์ให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมกล้าไปให้สัญญากับท่านด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยว่าผมจะทำให้ได้อะ
ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ คุณพ่อไม่รับฟังคุณหรอก พิมพ์ไม่รู้ว่า พิมพ์จะทำยังไง
แล้ว เราจะยังคบกันอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นนะ เราคงต้องคบกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆให้เวลามันผ่านไป ผมว่าคุณพ่อท่านอาจจะใจอ่อนก็ได้ เราเองคงต้องใช้ความรักที่มีต่อกันพิสูจน์ให้ท่านเห็น ตกลงนะครับ
เออ คุณพ่อคะ
อืม
พิมพ์ขออนุญาตไปดูหนังสือแปลตรงนู้นนะคะ
อืมเอาสิลูก
ค่ะ คุณรู้ได้ยังไงคะว่าพิมพ์อยู่ที่นี่
ก็โทรไปที่บ้านสิ
อ้าวแล้วถ้าเกิดที่บ้านพิมพ์จำเสียงคุณได้ล่ะคะ
อ๋อจำไม่ได้หรอกนะผมก็ดัดเสียงอะไรไง ยังไงเราก็ต้องทำให้มันแนบเนียนนะ เฮ้ย อย่างนี้เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เราพบกันเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ไปก่อนนะ
อืม หนูพิมพ์
ค่ะ
พ่อหาหนังสือให้ลูกได้แล้วนะ
เหรอคะอะไรเหรอคะ
ขนาดพระเจ้ายังโสดเลยนะยะ แล้วก็นี่อีกเล่มลูก โสดสนุกสุขบนคาน เห็นไหม ฮะ ดีนะลูก อ่ะหนูเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อไปหาอีกนะ
คืนนี้ไม่มีดาวเลยนะคะ
ครับ แต่สักวันหนึ่ง เราจะไปดูดาวด้วยกัน พิมพ์ ผมไม่อยากปล่อยคุณกลับบ้านไปเลย เมื่อไหร่ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
พิมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมจะรอ รอจนกว่าคุณพ่อคุณจะเข้าใจ
เราค่ะ เราจะรอ
ครับ เราจะรอ